สำนักงานยุติธรรมจังหวัดสมุทรปราการจัดงานมหกรรมแก้หนี้สร้างวิถีแห่งความเป็นธรรมครั้งที่ แปดสิบ เพื่อให้ประชาชนที่เป็นหนี้เข้าถึงกระบวนการยุติธรรมด้วยการไกล่เกลี่ยข้อพิพาทเพื่อสร้างวินัยทางการเงินให้แก่ประชาชนค่ะ
สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่การรายงานข่าวประจำวันของข่าวสื่อกลางฟันธง สองพันสอง ทีวีค่ะ
เมื่อวันที่ สิบสอง กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เวลา เก้านาฬิกา ที่ห้องประชุมชั้น สอง โรงแรม เดอะคัลเลอร์ ลิฟวิ่ง ตำบลเทพารักษ์ อำเภอเมืองจังหวัดสมุทรปราการ สำนักงานยุติธรรมจังหวัดสมุทรปราการ ร่วมกับกรมคุ้มครองสิทธิและเสรีภาพ และสำนักงานคุมประพฤติจังหวัดสมุทรปราการ จัดงานมหกรรมแก้หนี้สร้างวิถีแห่งความเป็นธรรมครั้งที่ แปดสิบ ขึ้นนะคะโดยมีนางสาวเอมออนเสียงใหญ่ อธิบดีกรมคุ้มครองสิทธิและเสรีภาพ เป็นประธานกล่าวเปิดงาน นายนนทจิตเนตรพุกกนะ ผู้อำนวยการสำนักงานคุมประพฤติจังหวัดสมุทรปราการ และยุติธรรมจังหวัดสมุทรปราการกล่าวรายงานค่ะ โดยมีนายสุภมิตรชินศรีผู้ว่าราชการจังหวัดสมุทรปราการกล่าวให้การต้อนรับพร้อมด้วยนายนฤบดีศรีงิ้วราย ผู้พิพากษาศาลจังหวัดสมุทรปราการ นายสมบัติคงประเสริฐ นายประสิทธิ์ดาพิทักษ์มงคล ผู้ประนีประนอมประจำศาลจังหวัดสมุทรปราการ ตลอดจนหัวหน้าศาล อัยการ หัวหน้าส่วนราชการ เจ้าหน้าที่กรมคุ้มครองสิทธิและเสรีภาพ เจ้าหน้าที่สำนักงานยุติธรรมจังหวัดสมุทรปราการค่ะ พร้อมทั้ง เก้า สถาบันการเงินประกอบไปด้วยกองทุนเงินให้กู้ยืมเพื่อการศึกษาหรือกยศ ธนาคารออมสิน ธนาคารกรุงไทยจำกัด ธนาคารอาคารสงเคราะห์ บริษัทโตโยต้าลีสซิ่งประเทศไทยจำกัด บริษัทอีออนธนสินทรัพย์ไทยแลนด์จำกัด มหาชน บริษัท เจ เอ็ม ที Network Services จำกัด มหาชน บริษัทบริหารสินทรัพย์ เจ เค จำกัด บริษัทบริหารสินทรัพย์ เจ จำกัดและพี่น้องสมุทรปราการที่ประสบปัญหาเรื่องหนี้กยศ และสถาบันทางการเงินต่างๆ เช่น หนี้สิน กองทุนเงินให้กู้ยืมเพื่อการศึกษาหรือกยศ หนี้บัตรเครดิต สินเชื่อส่วนบุคคล สินเชื่อรถยนต์ ทั้งการฟ้องและหลังมีคำพิพากษาเข้าร่วมมหกรรมกันเป็นจำนวนมากค่ะโดยบรรยากาศภายในงานนะคะ มีการนำเสนอวิดีทัศน์เรื่องมหกรรมแก้หนี้ สร้างวิธีแห่งความเป็นธรรม การเสวนาหัวข้อแก้ไขปัญหาหนี้สินกับการเข้าถึงความเป็นธรรมของประชาชน การบรรยายหัวข้อการเสริมสร้างความรู้ เรื่องการแก้หนี้บัตรเครดิต และการสร้างวินัยทางการเงินแก่ลูกหนี้ การบรรยายหัวข้อกระบวนการยุติธรรมกับการช่วยเหลือประชาชนในพื้นที่ค่ะ นอกจากนี้นะคะ ภายในงานยังมีการจัดนิทรรศการกิจกรรมตอบคำถาม การตั้งโต๊ะให้ความรู้และให้คำปรึกษาด้านกฎหมายสำหรับประโยชน์ที่ลูกหนี้จะได้รับในเบื้องต้น ได้แก่ลูกหนี้ขยายเวลาการชำระหนี้ ลูกหนี้ได้รับการลดเบี้ยปรับหรือลดดอกเบี้ย ลดค่างวดรายเดือน ลูกหนี้จะไม่ถูกบังคับคดี ลูกหนี้ไม่ถูกฟ้องคดี ลูกหนี้ได้สิทธิ์ การงดยึดทรัพย์ งดขายทอดตลาด ปรับโครงสร้างหนี้และสิทธิประโยชน์อื่นๆ ตามเงื่อนไขที่เจ้าหน้าที่กำหนดค่ะ
สวัสดีค่ะจากจากสำนักงานบังคับคดีสมุทรปราการนะคะ วันนี้เรามาร่วมงานไกล่เกลี่ยข้อพิพาทในชั้นบังคับคดีนะคะ เมื่อลูกหนี้ถูกศาลพิพากษาแล้วไม่ชำระหนี้เนี่ยก็จะถูกบังคับคดียึดทรัพย์ อายัดเงินเดือนได้ ซึ่งการไกล่เกลี่ยจะมีประโยชน์แก่คู่ความในคดีมากนะคะ ช่วยให้ประหยัดเวลา ประหยัดขั้นตอนในการชำระหนี้ หากไกล่เกลี่ยกันสำเร็จมีการวางชำระหนี้กันได้ อาจจะมีการลดยอดหนี้แล้วก็จะมีการถอนการบังคับคดีได้เร็วขึ้นค่ะ
อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดกระดิ่ง เพื่อเป็นกำลังใจให้กับพวกเราด้วยนะคะ